และที่นี่คือสหไทยการ์เด้นพลาซ่าสุราษฎร์ธานี ห้างสรรพสินค้าที่อยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีมากว่า 42 ปี วันนี้แลคตาซอยเขาทำถึงกับโปรโมชั่น Local Low Cost ลดหนักเพราะรักแม่ แลคตาซอยแถมจึ้งแถมทีละแพ็ค เมื่อซื้อแลคตาซอยขนาด 300 ml 3 แพ็ค รสชาติใดก็ได้ แถมฟรีแลคตาซอยรส original ขนาด 300 ml 1 แพ็ค ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 สิงหาคมนี้ บอกเลยต้องไม่พลาด แลคตาซอยนมถั่วเหลืองคุณภาพดีมีโปรตีนวิตามินและโอเมก้า 369 กล่องละ 300 ml 1 แพ็ค มีทั้งหมด 6 กล่อง เลือกอร่อยได้ถึง 3 รสชาติ ที่มีทั้งสูตร original กล่องสีฟ้า สูตรไม่หวานไม่เติมน้ำตาลกล่องสีขาว และไฮแคลเซียมสูตรเจ ไม่ผสมนมผงมีแคลเซียมสูงกล่องสีส้มแบบนี้เลย หลังจากชำระเงินเสร็จนะครับ ให้ทุกคนนำใบเสร็จไปแลกที่จุดบริการลูกค้าสหไทย รับทันทีแลคตาซอยขนาด 300 ml รส original 1 แพ็คจุกๆ แบบนี้เลย โปรโมชั่นจัดหนักขนาดนี้ต้องรีบมาซื้อตุนคุ้มสุดๆแล้วนะทุกคน แลคตาซอยนมถั่วเหลืองแสนอร่อยประจำบ้าน ไม่ว่าจะกี่รุ่นก็ดื่มแลคตาซอย 1-10 สิงหาคมนี้นะครับพบกันที่สหไทยสุราษฎร์ธานีทุกสาขา แล้วอย่าลืมมาเลือกสิ่งดีๆ เพื่อแม่กัน